เช้านี้ขอนำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องเตาเผาขยะนะครับ พี่น้องผมได้เตามาใหม่ครับ พี่น้องได้เตามาใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ประโยชน์ของมันคือเผาเศษสิ่งเหลือใช้ ในคอกควายเรานะครับคอกวัว เผาเพื่อให้มันเป็นควัน นะครับเผาเพื่อให้มันเป็นควันแล้วก็ไล่พวก แมลงต่างๆนะครับไล่พวกแมลงไล่ยุงไล่ เหลือบ ไล่แมลงวันไล่ลิ้นอะไรเนี่ยฮะมันไล่ได้ดีมาก เดี๋ยว จะสาธิตไปด้วยแล้วก็ให้พี่น้องชมรูปไปด้วย นะครับเกี่ยวกับว่าประสิทธิภาพมันดีกว่าของที่ผมเคยแนะนำพี่น้องอีก อันนี้ ลูกศิษย์ที่บุรีรัมย์เอามาฝากนะครับ ของเสี่ยหนู เอามาให้โฆษณาให้มาให้โฆษณามาให้นำเสนอ พี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดูกันถ้าดีก็พี่น้องก็พิจารณาครับแต่ถ้าไม่ดีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวถ้าใครสนใจ นะครับถ้าสนใจพี่น้องสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทร ส่วนสั่งราคาอะไรต่างๆเดี๋ยวจะบอกให้ตอนท้ายๆคลิปนะครับ นะตอนท้ายๆคลิป นี่เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เนี่ยมันจะเป็นถัง200 ลิตรอย่างนี้ครับแล้วก็เจาะ ข้างล่างนะครับเจาะเป็นรูปสามเหลี่ยม เจาะข้างล่างข้างบนตอนนี้ผมใส่ฟางลงไปเป็นฟางแห้งไว้สักประมาณ หอบน้อยๆนะครับแล้วก็พอดีมันมีฝุ่นข้าวโพดที่เปียกน้ำ ที่ควายก็ทำน้ำหกใส่เขาจะไม่กินนะครับเขาจะไม่กินก็ เราก็จะมาใช้วิธีการกำจัดเลยครับแล้วก็หญ้าหลงหญ้าอะไรต่างๆที่เนี่ยหญ้าสดที่มัน ไม่กิน ควายไม่กินก็เดี๋ยวจะเผา มันจะมีระบบฝาปิดนะครับนี่ฝาปิดตัวนี้ แล้วก็จะระบบเปิดนะครับ เปิดทางนี้เพื่อจุดไฟลองคิดสาธิตเลยลองคิดบิดมาทางนี้หน่อยได้ไหม บิดให้เห็น นี่รู จุดไฟโอเค นี่ข้างบนก็เป็นรูจุดเหมือนกัน ไม่มีที่จุด ไม่มีเชื้อเพลิงจุดข้างล่างครับ ไม่เห็นมีฟางเลย มันจะดูดขึ้นไปเองครับพี่น้องแต่จุดแล้ว ตัวนี้จะจุดขยะเผาขยะเปียก ได้ดีมากอะครับเผาขยะเปียกได้ดีมากๆ พี่น้องเห็นไหมครับ มันจะดูดควันเข้าไปดูดไฟเข้าไป เพราะมันมีรูอยู่รอบทิศทางครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันไหม้เผาไหม้แบบไหนพี่น้องก็ดูนะครับ เราเหมาะสำหรับคอกวัวคอกควายที่เรา เลี้ยง แบบให้อาหารบ้างให้หญ้าสดที่เหลือ เราก็จะใช้ตัวนี้ครับเป็นตัว กำจัดขยะในบ้านนะในครัวเรือนใช้กำจัดขยะในครัวเรือนได้หมดนะได้ทุกอย่างเลย ขยะแห้งขยะเปียกเราใช้ได้ ขยะแห้งขยะเปียกเราใช้ได้ เรากำจัดได้ครับ นี่ดูนะครับพี่น้องจุดเริ่มติดหมดแล้วครับ
สักพักนึงเดี๋ยวผมไปให้
เนี่ยมันดูด เดี๋ยวพี่น้องมาดูควันกันนะครับมาดูควัน
เดี๋ยวรอผมกลับไปติดธุระอยู่
นี่ควันเริ่มขึ้นข้างบนแล้วนะ มันดูดควันเริ่มขึ้นข้างบนแล้วเดี๋ยวพอเราใช้ฝาปิด พอเราใช้ฝาปิดนี่มันจะดูดขึ้นเลยครับพี่น้องมันจะดูดขึ้นตอนนี้ยังกระจายทั่วคิดเอาฝาปิดเลย ลูกค้าจองฐานนี้ นี่พี่น้องครับมันจะขึ้นทางปล่องนี่ครับ ผมทดลองใช้แล้วนะ มันไหม้ดีมากเลยพี่น้องเห็นไหมผมทดลองจุดแล้วเคยจุดแล้วแต่สีเนี่ยมันจะไม่ไหม้นะครับ มันจะไหม้อยู่แต่ข้างในความร้อนจะระอุอยู่แต่ข้างใน แล้วพอมันติดเชื้อเพลิงข้างล่างนะครับติดฟางข้างล่างแล้วนะครับ มันจะ ไหม้ควันจะคุ้งทั้งคอกเลยครับเดี๋ยวพี่น้อง ดูยาวๆไปนะครับดูยาวๆไปเลย เดี๋ยวผม นี่ตอนนี้เราใช้เวลาประมาณ4 นาทีแล้วนะครับ4 นาทีแล้ว เนี่ย ของผมใช้ ฝุ่นข้าวโพดที่มันเปียกน้ำอะครับที่เราไม่สามารถจะเอามาใช้งานเอามาให้สัตว์กินได้แล้ว เราก็ทำให้มันเป็นประโยชน์ไม่ต้องไปเททิ้งใช่ไหมครับ เอามาจุดอย่างนี้ให้เป็นประโยชน์ด้วยการไล่ยุง ไล่แมลงครับไล่ยุงไล่แมลงทีนี้พอเหลือเป็นขี้เถ้าเราก็ไปใช้ประโยชน์ได้อีกครับประโยชน์คือเอาไปใส่ต้นไม้ เอาไปใส่ต้นผลไม้เรานะครับต้นมะม่วงต้นมะยงอะไรได้หมด นี่เลยอยากจะนำเสนอพี่น้องนะครับ ราคาต่อลูกนะครับราคาต่อลูกนี้ 1,500 บาทยังไม่รวมส่ง ยังไม่รวมส่งค่าจัดส่งอยู่ที่ว่าพี่น้องอยู่จังหวัดไหนมีรถวิ่งผ่านถ้ามีรถของบริษัทก็วิ่งผ่านค่าจัดส่งก็จะอยู่ไม่แพงมาก แต่ถ้าส่งบริษัทขนส่งทั่วไปก็จะแพง แต่ก็คุยกันได้ครับราคาเดี๋ยว ผมโทรมาที่เบอร์ผมเลยนะครับ 0931951842 0931951842 ตัวนี้เป็นเตาที่ได้รับรางวัลนะครับได้รับประกาศ มีหน่วยงานราชการหน่วยงานอบต.อะไรซื้อไปใช้เยอะนะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะ ราชการใช้กันอยู่ลูกละ 1,700 นะพี่น้อง ใช้ทนครับใช้ทนสมมุติว่าเราซื้อ 1,500 เนี่ย เราใช้ ไปสักปีหนึ่งก็เกินคุ้มพี่น้อง เกินคุ้มนะครับ เศษเหล็กหรือผุแล้วเศษเหล็กเราก็มาขายต่อได้อีก ขายได้อีกเป็นร้อยอยู่ นี่เริ่มติดแล้วนะครับแต่ของผมมันเปียกมากนะ ฝุ่นข้าวโพดมันเปียกมากแต่ ขอให้มีเชื้อเพลิงข้างล่างแห้งๆนะครับ มันก็ดูดขึ้นเป็นควันทั่วไปเลยครับ นี่ตอนนี้ควันยังน้อยนะครับควันยังน้อยเดี๋ยวอีกสักพักนะครับพอก็ ลุกทั่วแล้วควันจะเยอะมากเลยทีเนี้ย ราคา 1,500 บาทพี่น้องถ้าสนใจติดต่อมาที่เบอร์ 0931951842 เบอร์ผมได้เลยนะ เนี่ยถ้าเห็นแล้วชอบใจผมเห็นแล้วผมชอบใจมากเลยพี่น้องผม ก็เลย ถามเขาว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแต่ถ้าพี่น้องสนใจก็ สั่งซื้อผ่านผมได้เดี๋ยวผมติดต่อให้เลยครับนะถ้าซื้อไปขายก็ลดราคาได้อีก มีทั้งราคา เอาไปขายมีทั้งราคาเอาไปใช้นะครับพี่น้อง คุยกันได้หลังไมค์เลยครับโทรมาคุยกัน มีของดีก็ต้องแนะนำเนาะมันเหมาะสำหรับเนี่ยพี่น้องเห็นไหมเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันจะไล่พวก ศัตรูของวัวควายเราได้เลยนะแมลงยุงนี่สบายครับ ไม่ต้องกลัว นะไล่ได้หมด จุดช่วงเย็นๆนะครับจุดช่วงเย็นๆ ของผมเองผมก็ใช้ทุกวันเลยครับตอนนี้ติดเตาตัวนี้แล้วครับเมื่อก่อนใช้ถัง200 ลิตรลูกถัดไปนั่นนะ ตอนนี้ตัวนี้มาถังลูกนั้น ตกไปเลยครับ <laughs> เดี๋ยวจะให้ถูกคิดเข็นเราไป เทขี้เถ้าทิ้งแล้วเดี๋ยวจะเอาไปใช้งานอื่นแล้วครับพี่น้องครับ สนใจติดต่อได้นะครับ 0931951842 ลูกละ 1,500 บาทเรายังมีเตาเผาถ่านอีกนะครับเดี๋ยวก็มานำเสนอเนาะตอนนี้สินค้ายังมาไม่ถึงแต่ถ้ามีสินค้ามาถึงเดี๋ยวจะนำเสนอเตาเผาถ่านให้พี่น้องสามารถเผาเองได้ใช้ในครัวเรือนได้ นะฮะโอเคครับสวัสดีครับ